แล้วใช่คุณพ็อปจบแล้ว ผลงานพิกัสโซเนี่ยผมลืมลงลายเซ็นด้วยนะเมื่อกี้ภูมิใจปะ
มีลงลายเซ็นด้วยเหรอ
ลงไม่ทันลงไม่ทัน
สุพรรณ อ่า ทำงานตากแดดทั้งวันฉันนะ
ว่าพื้พี่บ้า
มันดังสีสี
Supreme Leader Alpha อีกแล้วไอ้เหี้ย
เนี่ยล็อกไอ้สัตว์เอ้ย
อะไรวะนะ
ไอ้เหี้ยโอ้โห
You want to be a master
อยู่อยู่อะไร
ตาย พระสาวเท่าครับ
เหี้ยอะไรโอ้ยแบบ
อ๋อโปเกมคนเนาะคุณโปเกมอนน่าจะหลุดหรือเปล่าครับเมื่อกี้น่าจะหลุดแหละใช่เขาไม่รู้จะพูด
ยัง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 
เขาไม่รู้จะว่ายังไงหรือเปล่า เขาไม่รู้จะว่ายังไงหรือเปล่า
เขาเขาไม่รู้จะตอบยังไง
ไอ้เนี่ยเบียร์
เออที่อะไรเนี่ย
ออกทะเลแล้วใช่อะไรออกทะเลเนี่ยเบียร์ผมว่าผมไม่ได้โจทย์นี้ว่ะไอ้เรือเบียร์
ไอ้เริ่ม
คุณรู้เลย
โอ้ยเหี้ยโคตรชอบ
ชอบ Pringles พริงเหมือน Pringles เลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยโคตรสวยอะ
มันเบียร์เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเริ่มออกแล้วเริ่มออกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เยอรมันเบียร์
มันมีหนวดอะ
เริ่มกูว่ากูไม่ได้โจทย์นี้นะ
เราใส่ไม่เห็นครับ
เราเสียเวลาเสีย คือ กูก็วาดน้ำแข็งที่รัสเซีย
What?
โอ้
คือกูไม่จะว่ายังไงอ่ะคือแบบอะไรวะเล่าอะไรวะเล่าใส่น้ำแข็ง
ย
ฮะ
Is that a rocket?
เนี่ย
Is that rocket?
แล้วกูจะวาดยังไงกูแม่งกูวาด rocket launcher แม่ง
คอนคืออะไรวะคอนคืออะไรอ่ะคอนคืออะไรอ่ะ
มันจะ มัน ไม่ มันหมดเวลาแล้ว
ไอ้เหี้ยคนเล่สัตว์
กูคนคนว่าปืน
<chuckles> มันจะมีหม้อคนคอนแล้วเรากิน
นารูโตะนินจา คอน
บายบายน้องเบา
ไอ้เหี้ยร้านร้านเป็น
กระสุนลงจากคงไม่พอเก้ามมคือคำตอบ ไต่โอม กูชอบอันนี้อะ ไอ้เหี้ย ขอ save ได้ป่ะเนี่ยขอซื้อขอซื้ออันนี้ ดินจาโคโนฮะ
ไอ้เหี้ยล็อกเก็ตไปคนคอนเลย
นินจาโคโนฮะไอ้เหี้ย นินจาคอนะฮะไอ้เหี้ย Sonic is gay
โซนิกเกย์
เนี่ยมึงเนี่ยโฟกัสมาธีมเนี้ยเกย์ชิดเนี่ยทำไมกูไม่เห็นโจทย์นี้วะเมื่อกี้อะกูไม่ได้โจทย์นี้นะ I'm gay
กูเจอจุดเนี้ยไอ้สัตว์
Sonic is gay กูไม่ได้โจทย์นี้นะไอ้ตุน นะกูว่าแล้วเพี้ยนที่ใคร กูว่าแล้ว กูรู้แล้วเริ่มเพี้ยน
ยิ้มยิ้มยิ้ม กรุ้มกริ่ม
โซนิกเอ้ยกูไม่ได้โจทย์นี้อ่ะจริงๆนะเอาจริง คืออะไรอ่ะดูดิ
เฮ้ยทำไมเป็นโซนิกเนี่ย
กูแบบงงอ่ะ
ก็น่ารัก
ไอ้เหี้ยของโซ
โซ
งง
อะ
นิก
นิกเลยวะ
กูนึกว่าเวฟใน
โซนิกธรรมะนี่นะ
Apex Legends อ่ะไอ้เหี้ย
โซนิกไซตามะ
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
<chuckles>
งงงงจริง คืออะไรอ่ะรูปรูปเมื่อกี้อ่ะแบบอันเนี้ยงงจริงปั่น
โซ
ตัวหนึ่งไง
จัด
นิกไง
ไอ้เหี้ย
โซนิกไงเป็นเวอร์ชันคน
โซนิกไซตามะ
เออลามาไง
กูไม่รู้จักอ่ะขอโทษได้ปะอ๋อโซนิกแหมกูนึกว่าเวฟโอ้ขอโทษ
โซนิกอะ
หนักเอเปกไปหน่อยช่วงนี้
สีฟ้า
เดอะฟีสติ๊ก
โฟดโฟดพี่เขาบอกว่ามีคอมเมนต์บอกว่าอะไรโจทย์พี่ฟงแย่ฮะ
<laughs> ของดีจะตาย
กล้องถ่ายรูป
ของดีจะตาย เอ้ยกล้องถ่ายรูปอันนี้สวยว่ะแอล
เฮ้ยแดสวยว่ะ
ซี ดี นะ แล้วมึงคิดดูกล้องถ่ายรูปปีสามพันเจ็ดสิบเจ็ดแล้วกูว่ายังไงกูแบบ
น่ารักพี่
กูย้อนรอยอ่ะ
โอ้ยโคตรล้
ในก้อนเดียว
ไอ้เหี้ยเป็นพนักงานน้องหลังเหรอวะ
นี่ นี่ อันนี้พี่เขียนผิดพี่เขียนโคตรโคตรเลสิตเลย
ไม่พี่จง พี่จง พี่จงใจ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  ไนคอนเอ้ยอันนี้วาดสวยนะปืนใหญ่ดีโออาร์มซองป่ะเนี่ยฟง
โอ้
ำใช่จริงๆอยากวาดเหมือนกันแต่กลัวโดนตี
ทองอร่าม
<laughs>
คนคอนยูยู
ลูลูสวีบริทาเนียขอสั่ง
คือเหี้ยเหรอวะ
เย็ดเก้
อะไรวะ
กูว่ากูเจอโจทย์นี้กูไม่เจอโจทย์นี้
ตาแดง
กูรู้แล้วกู
ไอ้เดี๋ยวต้องไงอย่างไร
กูรู้แล้วกู
<laughs>
ตาแดงอย่ามาใหญ่ กูไม่รู้เอาโอ้ยจะคิ
โห
กูรู้แล้ว
วจิ
เอ้ย
วิลเลียมไนฟ์แมน
เรื่อง ไลฟ์แอนเหี้ยละ
ไปหาดิ
ขี่ม้า
ขี่ม้า
เหี้ยวะ
กูไม่รู้จักเขาเป็นใครอะ
อันนี้เขารู้ เขาเขารู้
<chuckles> กูกูเกิล
เขารู้
กูกูเกิลเอา
เออ
<chuckles> แล้วกูวาดไม่ได้
เออ คนคนนั้นแหละคนนั้น
เดี๋ยวนะ
ไปสไป
แหละวิลเลียมไนแฟน
แปลกนะ
เดอร์เกย์ มันเกย์ยังไงวะ
วิลเลียมไนแฟน
เท่
วาดยังไงให้เกย์ก่อน
เฮ้ยโค อันเนี้ยโคตรเท่
นี่ไงวาดแบบนี้ไง
กูดูว่า ทอดเจ็ดสิบเจ็ด ยังดูออกเหรอปาล์ม
เอ้ยโคตรเจ๋งพี่แบร์
เอ้ย สไปเดอร์แมนโลโก้ what ออกทะเลจัด
เฮ้ยสวยสวยพี่ตุล
ตุนไม่วาดสไปเดอร์สไปเดอร์คอนวะตุนสไปเดอร์คน
เออสวย ๆ
หรือว่าปืนเวลาไม่ทันเนี่ย
คอนอะ
ไม่ทันไม่ทัน ว่าปืนไม่ทัน
โปเกมโปเกมวาดอะไรครับเนี่ยคุณโปเกมเนี่ยไอเนี่ยคืออะไรอ่ะแล้วจะไปพันหมาปะกูเลยวาดพันหมามาให้อ่ะ
ปาซูโล พี่ ใช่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 แต่ผมผมเขียนป๊อปปี้ไป
ใช่ปะ กูวาดได้แค่ ขอโทษ
ทำไมฟงไม่ได้อันนี้วะน่ารัก
เฮ้ยตุนวาดน่ารักจังวะ
เฮ้ยน่ารักว่ะ รู้แล้วได้ต่อจากพี่ แล้วดูสภาพฟงแบบจะร้องไห้
<laughs>
ไอ้เหี้ยยังไม่กล้ามาไอ้สัส
หน้าหน้าเหมือนนะหมาอาเบะเลยเออ ก็ยังพูดเลย
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ชอบ
มันจะวาดยังไงให้เกวะ
ชอบ
อันนี้เกย์แล้ว
ชอบอะไรเนี่ย
หมาเบ
ชอบตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยว save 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 save
อันนี้เกย์แล้วนะ
เกชิดจริงๆเลย